สวัสดีครับ ผม Do Something นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Soulworker กันอีกแล้วนะฮะ ในในคลิปก่อนๆนะฮะ มีคนคอมเมนต์บอกว่าช่วยแนะนำการเวลให้หน่อยนะฮะ ก็ได้เลย วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนะนำเวลเล็กๆน้อยๆที่พอจะช่วยมือใหม่กับคนที่อยากเวลให้เร็ว บอกดูกันนะฮะ โอเค คือช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งถึงห้าสิบห้า หรือหนึ่งเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบสี่นะฮะ ก็คือแนะนำให้ทำ quest หลักไปเลยทำ quest หลักยาวๆไปเลย แล้วก็ทำ quest รองที่มันมีอ่าเป็นลงดันหรือลงด่านเดียวกับ quest หลักนะฮะ มันช่วยให้ได้เหรียญกูตัน แล้วก็ช่วยอ่า EXP เรื่อง EXP เล็กๆน้อยๆฮะ จนกระทั่งเรามาอยู่อ่าเมือง Rune Fortress นะฮะ Rune Fortress เนี่ยฮะ มันจะมันจะมีตอนเลเวลห้าจากเลเวลห้าสิบห้าจนถึงเลเวลห้าสิบหกมันจะมีก้ำกึ่งจนที่ว่าอ่าเลเวลเราอัพไม่ถึงหรือว่าเลเวลไม่เพียงพอ EXP ไม่เพียงพอนั่นเองนะฮะผมจะไม่แนะนำตั้งแต่เลเวลห้าสิบห้าถึงเลเวลหกสิบแปดเลย โอเคนะฮะ อันดับแรกฮะเราอยู่เมือง Rune Fortress นะฮะ ตรงนี้เลย เข้ามาจาก District หกนะฮะ เข้ามา มันจะมีตัวละครอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ ชื่อซาร่านี่เลย คนนี้นะฮะก็เราคุยก็จะมี quest อยู่
どうしたの？遠慮はいらないわ。
สามสี่ quest นะฮะ ที่ให้ทำของตอนเลเวลห้าสิบห้าและเลเวลห้าสิบสี่นะฮะ เลเวลอันแรกนะฮะ เป็นอ่า Rune Fortress will be too อ่า dangerous นะฮะ danger นะฮะ ก็คือไม่ได้ EXP แต่ว่าให้เคลียร์ Iron Castle นะฮะ แล้วเราจะได้เป็นอ่า Soul Stone มาแทน โอเคนะ อันนี้เป็น quest หาของ อีกอันนึงที่แนะนำเลยให้ลง แปด รอบ ลงสามารถลงได้ แปด รอบ วนซ้ำได้ แปด รอบนะฮะ ก็คือ quest นี้ ลง Fatal อ่า ลงอ่าดันนี้นะฮะ ระดับยากสุดได้ครั้งได้ แปด ครั้ง EXP ได้ประมาณ สิบแปด ล้านต่อรอบนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองรับดู แล้วว่าไปทำที่ไหนกัน นี่นะรับเสร็จก็มานี่เลยฮะ ที่ Ark ที่ Ark Ship เลยนะฮะ แล้วก็ด่านสุดท้ายนี่เลย เห็นไหม ลงตรงนี้ สี่ ครั้ง แล้วก็ส่ง quest หนึ่งครั้ง เท่ากับ สิบแปด อ่า สิบแปด ล้านนะฮะ ได้ EXP สิบแปด ล้าน อันนี้แนะนำของตอนเลเวลห้าสิบห้า แล้วเลเวลห้าสิบสี่ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค เราไปเมืองถัดไปกันดีกว่า เพราะหลังจากนี้เราพอหลังจากตรงนี้ครับ อ่า เลเวลห้าสิบหก จนถึงเลเวลหกสิบห้า มันก็จะมีการลื่นไหล มันไม่มีติดขัดเลย โอเคนะ โอเค เราไปของเลเวลหกสิบห้า กันต่อเลยฮะ หลังจากที่เรา warp จากเมืองแคนดัสซิตี้มาเรียบร้อยนะฮะ มาสู่เมืองโฮลิซันเนี่ยฮะ อย่างแรก quest แรกที่ผมแนะนำเลยนะฮะ คนแต่ quest นี้เป็น quest ขั้นต่ำต้องเลเวลหกสิบสามนะฮะ ก็คือ quest ล่าคาเคนนะฮะ ไม่ไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้นะ ขอแค่ให้มัน level up หรือว่าเลเวลไวก็ได้ หรือแล้วแต่จะทำให้หมดก็ได้นะฮะ ก็คือหลังจากเราเข้า warp มานะฮะ เราเลี้ยวขวามานี่ เลี้ยวขวานะฮะ จะมีเอา worker support driver อยู่นะฮะ นี่คุยเข้าไป อันแรกเลยฮะ เป็น Giant Type Sojung นะฮะ เข้าไป อันนี้เป็นขั้นต่ำเลเวลหกสิบเอ็ดนะ สำหรับคนที่เลเวลเริ่มมาแรกๆของเมืองนี้จะเลเวลประมาณนี้เนาะ อ่า เราคุย แล้ว quest นี้นะฮะ จะให้ EXP ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านต่อรอบ โดยแค่ไปฆ่าคาเคนสองตัว แล้วก็อ่าบอสอีกด่านหนึ่งสองตัวนะฮะ เราก็รับ quest นี้แล้วก็ได้ EXP หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านไปทันที และสามารถรับได้ถึง สิบ ครั้งด้วยกันนะฮะ แล้วก็ quest ถัดไปก็พอเหมือนเหมือนกันนะ quest นี้ ก็เลยนะฮะ เดินมา มันจะมีอ่าที่ warp สีขาวๆเนี่ย กดเข้าไป เป็น hangar นะ แล้วก็เลี้ยวมานี่ เลี้ยวขวา มันจะมีท่าเรืออยู่นะฮะ ตรงนี้เลย พวกอ่า worker เหมือนกันนะฮะ worker support driver นะฮะ แต่ผมทำ quest เรียบร้อย เคลียร์ quest เรียบร้อยมันเลยไม่ขึ้นลูกศรตกใจนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าหน้าต่าง หน้าต่างอ่ารายละเอียด quest ให้นะฮะ quest นะฮะ ก็จะให้ค่ากูเวลสองตัว แล้วก็ให้ค่าอาคูลัสสองตัวนะฮะ ผมว่าแล้วก็ค่าสองตัวนี้เรียบร้อย เราก็จะได้ EXP หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านนะฮะ และสามารถทำซ้ำได้ถึง สิบ รอบด้วยกัน อันนี้ถือว่าโอเคมาก ผมทำจนครบ สิบ รอบอะอ่ะฮะ แล้วมันมี quest เสริม quest หลักอีกอันนึง ไม่ใช่ quest หลัก เป็น quest แบบ quest สำรอง quest ฉายาอะไรอย่างนี้ ฉายาอันนี้นะฮะฉายาเขาเรียกว่าฉายาอะไรเอ่ยนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง ฉายา White Knight นะฮะ อัศวินสีขาว อัศวินนี้จะอ่าฉายานี้นะฮะ จะช่วยเรื่องแบบอ่าลดค่า cooldown cooldown ให้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ เพราะว่าเป็นฉายาที่ดีมาก เป็นระดับ tier ต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าก็ว่าได้นะฮะ ถามว่ามันรับมาได้ยังไง อันนี้ผมเอาเป็นดอนโชว์เลยฮะ เราเดินทางจากอ่าจุดรับตรงนี้นะฮะ เดินตรงไป เลี้ยวซ้ายนะฮะ ผ่าน hangout นี่ฮะไป มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ซองฮอนนี่ฮะ ซองฮอนตรงนี้ คุยเข้าไปฮะ quest นี้จะรับได้ก็ต่อเมื่อเลเวลหกสิบสามนะฮะหกสิบสามเป็น quest ตรงนี้เลยฮะโฮบาลาเบนเออโฮตรงนี้นะโฮโนลาโฮโนลาเบลไนส์อะไรนี่แหละนี่แหละ อ่ะ แล้วก็รับนะฮะ มันจะให้ถ้าทำ quest เสร็จก็ได้ฉายา แล้วก็สามารถสวมใส่ฉายาได้นะคะ เดี๋ยวผมขึ้นคุณคุณสมบัติของฉายาอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ ถามว่าทำไมต้องรับฉายาพร้อมๆกับ quest กูเวลที่เราต้องทำอ่าร้อยห้าสิบล้านด้วย เพราะว่าถ้าเรารับ อ่า quest กูเวล quest ที่ฆ่าแล้วได้ร้อยห้าสิบล้านนะฮะ เราต้องถ้าเราลงทั้งหมดสิบรอบ เราเท่ากับค่าชื่อไอ้ค่าอาคูรัสเนี่ยฮะยี่สิบตัวเหมือนกัน เพราะค่ารอบละสองครั้งนะฮะ ประมาณนั้นก็คือทำควบไปเลย ได้ทั้งฉายาและทั้ง อี พี ผมว่าคุ้มจะตาย แต่ผมไม่รู้นะฮะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อ่า ผมก็เลยมาแบ่งปันความรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องฉายาเรื่อง อ่า เรื่องฉายาเรื่องการเก็บเลเวลลงเลเวลเลเวลนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เวลใหม่ๆ หรือคนที่มาเล่นใหม่ๆก็คือ ถ้ามีโอกาสใช้ อ่า หรือว่า เล่นนานๆ เล่นติดต่อไปนานๆนะฮะ แนะนำให้ใช้ยา อี เอ็กซ์ พี นะฮะ เป็นคัมภีร์ยา อี เอ็กซ์ พี ที่เขาแจกทุกๆวัน เขาจะแจกทุกๆวันนะฮะ ประมาณยา อี เอ็กซ์ พี บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมแนะนำให้กดไม่ต้องงก เพราะเวลาเราลง เวลาเราสร้าง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะฮะ เขาก็จะแจกแบบนี้เหมือนกันทุกๆตัวนะฮะ ประมาณนั้น โอเคเนาะ ผมแนะนำให้กดแล้วก็จะได้เลเวลไว แล้วก็จะได้ตันกันเร็วๆนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อาจจะตะกุกตะกัก เพราะว่าไม่ค่อย สันทัดเรื่องการพูดอย่างนี้สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีอะไรจะแนะนำมาก เพราะว่ามันจะมีแค่ สองถึงสาม สถานที่ที่แนะนำเนาะ โอเค วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะฮะ อยากถ้าใครอยากให้ผมแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนทุกๆคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็เจอกันครับ